สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 นางสาวขัตติยาสวัสดิผล สส บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความผ่านแอปพลิเคชัน X เรื่อง 13 พฤษภาคม 2567 ครบรอบ 14 ปี คุณพ่อถูกลอบยิง เขียนถึงพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสธ.แดง บิดา มีเนื้อหาระบุว่า 14 ปีแล้วนะคุณพ่อที่เราไม่ได้เจอกัน แม้เวลาที่ผ่านไปไวมาก จะทำให้หนูเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ ในการใช้ชีวิต โดยไม่มีคุณพ่ออยู่เคียงข้าง แต่หนูไม่เคยลืมทุกคำที่คุณพ่อเคยสอน และหนูจะไม่มีวันลืม ความรู้สึกของการต้องสูญเสียคุณพ่อไปในวันนั้น 14 ปีที่ผ่านมาลูกสาวของคุณพ่อได้กลับมาทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรอีกครั้งเป็นสมัยที่ 2 พรรคเพื่อไทยยังคงดูแลหนูเป็นอย่างดี ให้โอกาสหนูในการทำงานเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่ เพราะหนูรู้ว่างานการเมืองคือสิ่งที่คุณพ่อรักและใฝ่ฝัน มันจึงเป็นแรงผลักดันให้หนูยังทุ่มเทและตั้งใจทำงานบนถนนเส้นนี้ต่อไปในทุกๆวัน 14 ปีที่ผ่านมาหนูและบรรดาญาติวีรชนปี 53 ยังคงไม่ลดละความพยายามในการเดินหน้าติดตามทวงถามความยุติธรรม ให้กับการเสียชีวิตคุณพ่อและพี่น้องเสื้อแดงทุกคน เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2567 ที่ผ่านมาหนูได้ยื่นหนังสือถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อสอบถามความคืบหน้าของคดี หลังจากมีการงดเว้นการสอบสวนตั้งแต่ปี 2559 ในสมัยรัฐบาลคสช.โดยหนูเชื่อมั่นว่ารัฐบาลของพรรคเพื่อไทยและกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน จะช่วยผลักดันให้คดีคุณพ่อและพี่น้องเสื้อแดงคืบหน้า ด้วยการค้นหาความจริง และคืนความยุติธรรมให้กับพวกเราในที่สุด หนูสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานอย่างสุดความสามารถในทุกๆวัน ไม่ให้คุณพ่อต้องผิดหวัง และหนูหวังว่าคุณพ่อจะภาคภูมิใจกับเส้นทางที่หนูเลือกเดิน เพื่อตามรอยความฝันของคุณพ่อในการใช้ชีวิตเพื่อประเทศชาติและพี่น้องประชาชน